สวัสดีครับ 168 VIP นะท่านผู้ชม อุ๊ยไม่ทัน ก็อยู่กับ นาคาย 21 711นะครับ มี5นะ เสียดายไม่ทันท่านผู้ชม โอ้โห5กับ7 8เลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห เดี๋ยวขอซ้ำอีกทีดิกับน้ำเงินเนี่ย ขอซ้ำน้ำเงินอีกทีนะครับเอ้ยแดงดีกว่า แดง 2K ครับท่านผู้ชม แดงมา 2K เลยครับกับจังหวะนี้นะ ต้องมาแล้ว จังหวะนี้นี่ต้องมาแล้ว เปิดแรกมีกุ๋งกับ2ขอแค่3เรา8สวย จังหวะนี้นี่สวยๆนะครับท่านผู้ชม ตามต่อเลยแล้วกันกับน้ำเงิน 4K ครับมานี้เต็งไปเลย มานี้นี่ขอเต็งไปเลยนะครับ ต้องมาแล้วปะ โอเค7กับกงครับเราแค่3เขา3เหมือนกันรอดปะ8ครับรอดแล้วท่านผู้ชมแบบนี้ นี่ไงพอครับ รู้เรื่องแค่นี้ก็รู้เรื่องแล้วนะครับท่านผู้ชม เอาให้บวกเอาให้ชัวร์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ